เอาสวัสดีท่านผู้ชมครับมาถึงแล้วครับผมทีมงานสายบุญเรา <laughs> โอ้โหสุดจัดเลยครับ ทีมงานรถอีแตนครับผมฝากกันด้วยครับผม <laughs> อลังการมากครับผมทีมงานบ้านๆครับ ผมใหม่เลย เอาตอนนี้เรามาถึงบริเวณปากทางเข้า หมู่บ้านหนองเต็งนะครับบ้านโนนแดง นี่ครับ <laughs> มีแต่คันงามๆครับผม โอ้คันนี้สุดจัดเลย คันนี้นี่เจ๋วที่สุดแล้วครับ KP เจริญทรัพย์ครับ โอเคครับผม นี่ครับ หลายคันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ สายบุญนะครับก็เดินทาง มาถึงจุด ที่เราจะต้อง ร่วมบริจาคแล้วนะครับ อ๋อ เอาลุงสนสวัสดีครับ แม่
มาพอตะเกมจะไปโบกรถ
เดี๋ยวจะแวะไปดูรถด้วย
ไปดูรถข้างนอกให้หน่อย พอตะเกมจะไปดูรถข้างนอกให้ออกไปทางโน้นก่อนได้
<coughs>
ไอ้รถปูนนะ
เดี๋ยวช่วยกันก่อน เนื่องจากพื้นที่คับแคบแล้วครับผมเดี๋ยว ทีมงานสายบุญตอนนี้ก็กำลัง เคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์พื้นที่ที่จะ สำหรับให้รถ เอารถไหนเข้าก่อน
ตอนนี้เราไม่โคประกาศเลย
ขอบคุณไปยังทีมงานเพื่อน ร่วม ด้วยกันนะครับผมที่มาช่วยบริจาคนะครับ
อันนี้แค่ครับเปียขึ้นถึงมันเลย
บ้านไฟไหม้ครับผมบ้านไฟไหม้ สวัสดีครับ <laughs> พี่จาก็มาพี่จา เอาลงไหนครับฮะ เอาปูนลงนี่เหรอ
ได้ฮะเทียบได้ กันเทียบเลยได้ กันทุ่มที่มารับ
เดี๋ยวจะเอาปูนลงนี่ก่อนระวังเหยียบขี้นะใคร <laughs> มาวางกับดักไว้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผม เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ครับ อ๋อ เอาเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนี้จะเท น่าจะเทหินกับทรายนะครับผมเทหินกับทราย ตอนนี้ทีมงานกันมาเยอะครับ สายบุญนะครับผม
ไว้แต่สมมุติ ไปลงไปนั่งไว้ อันนี้ตอนนี้ไปแล้ว
<laughs> ดีครับก็ ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่เลยครับผมเพราะว่าตอนนี้พวกหินทรายก็มาเยอะแล้วนะครับ อ้าวนี่เจ้าของบ้านเหรอครับสวัสดีครับ โอ้ไอเดี๋ยวอะไรเป็นยังไงเป็นยังไงลุงเป็นยังไง
เดี๋ยวตอนนี้เขาอยู่ในเหตุการณ์
เหตุ เป็นยังไงครับผมเล่าเหตุการณ์
เสี ยงมันระเบิดค่ะ
อะไรระเบิด
เสียงมันตุ้มตุ้มระเบิดสองสามครั้ง ก็มีควันขึ้นแต่เราไหม้ค่ะ
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่า
ค่ะลูกชายก็อยู่ข้างล่างตกใจไม่กล้าออกจากบ้าน
อ๋อ ปกติเป็นบ้านสองชั้นหรือชั้นเดียวนี่
สองชั้นครับ
สองชั้นค่ะ
สองชั้น
ข้างบนเป็นไม้ครับ
บนเป็นไม้เลย
ค่ะ
มันไหม้แต่ไม้ข้าง
โอ้โห
ทำได้ประมาณ16-17
บนลงมาเลยครับ
ปีเองค่ะไม่นานหรอก
อ๋อ นี่ครับอ้าวไม่เป็นไรก็
ครับ
เดี๋ยวทีมงานเราก็ร่วมด้วยช่วยกันได้
ครับ ครับขอบคุณ
อาจจะไม่ เยอะแต่ว่าก็เดี๋ยวมีอะไรก็ค่อย
ครับครับ
ติดต่อไปเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้เคลียร์พื้นที่เขาวาง
ครับครับ
พวกหินพวกทรายก่อนนะครับ คุณลุงชื่ออะไร
สุทัศน์คำสุมาลีครับ
ฮะ อ๋อเป็นคนพื้นที่นี้เลย
ครับ
อ๋อครับครับครับเอายังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ
ครับผม
นะเอาโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
บ้านนะคะ
เอาเดี๋ยวมาดูสายบุญกันหน่อย นี่สุดหล่อเลยคนนี้อ้าวสวัสดีครับ โอ้โหเอาเรียกไมค์หน่อยดิ
เนี่ยมาอะไรครับ
อ้าวฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
รู้สึกยังไงวันนี้
มาด้วยใจครับมาด้วยใจครับมาจากห้วยราชครับทีมงาน
มาด้วยใจเนาะ นี่นะทีมงานจากห้วยราชเลยโอ้โห
ครับ
มาไกลมาไกล
มาจากบุรีรัมย์ครับ
ก็ทราบข่าว
ครับทีมงานน้องครับน้องก็ติดต่อไปครับ
กี่วันแล้ว อ๋อนี่นะอ้าวโอเค
ทีมงานด้วยกันสายบุญด้วยกันครับ
คุณพี่ชื่ออะไร
นะครับ
พี่ชื่ออะไร
แสนครับแสน
พี่แสน
ครับ
มากับเจ๊คนสวยบ่โอ้โห
ครับผม ทีมงานด้วยกันขายนั่นวันด้วยกันครับ
มาด้วยใจอ้าวนันทวันนะครับ
ครับผม
<laughs> วันนี้ได้อะไรมาบ้างพี่ หลายอย่างเนาะ หินปูนทราย
โอเคโอเค
มาหมดเลยครับผมนะอ้าวโอเคครับผมก็
โอเคครับ
นี่คือกองบุญนะครับ
ตามซาเต้
กองบุญนะครับ
ใจทางบอลทางไปทาง
มาช่วยเป็นกำลังใจให้เจ้าของบ้านนะครับผม มาดูมุมทางนี้บ้างครับผม เดี๋ยวจุดตรงนี้ก็จะเป็น ที่ เอาปูนนะครับ คอนกรีต มาสต็อกไว้นะครับ <laughs> อ้าว โอ้ เรียกว่า น้ำใจเพื่อน ร่วมโลกด้วยกันนะครับ เกิดปัญหาอะไรก็ช่วยกันนะครับผม
เรารู้ได้เต้รถเอง
<laughs>
เอาแต่ปูนลง
อันนี้
เก็บปูนนี่เก็บ
ทีมจากบ้านไหน
สุขสำราญครับ
สุขสำราญนะครับนำโดยพี่อะไร
ไม่มี
หลายคนมาด้วยใจเอา โอ้ ทีมงานมาด้วยใจครับ
พกปืนมาด้วยดีกว่า
เฮ้ยพก ปืนมาด้วยเลย
กองบุญครับผม ในเขต อำเภอกระสังครับผม ทีมงานมาจากหลายที่ครับอำเภอห้วยราชก็มานะครับ มากันด้วยใจจริงๆนะครับผม
โคนาพรมเลยนะพรม
เอาเลยเอาเลย
แต่คอเบรกเนอะไม่อยากเบรกนะคอเบรก
จุดตรงนี้ก็จะเป็น จุด บริจาค บล็อกครับผมบล็อก คันนี้ของเสียจาครับเสียจา เอาบล็อกมาบริจาคนะครับ จ้า จ้าอันนี้กี่ก้อนเนี่ย ถึงพันไหม ประมาณ250ก้อนนะครับ เดี๋ยวมีมาอีกครับผมมีมาอีก ไหมบล็อก มีอีกกี่ชุดเนี่ย
มี
อ๋อ ร่วมด้วยช่วยกันครับผม คนละไม้คนละมือครับผมก็ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆ FC ชาวช่อง YouTube ด้วยนะครับที่ เดินทางมาร่วมบริจาคนะครับ หินปูนทรายครับ ช่วยบริจาค เล็กๆน้อยๆครับผม จากบ้านไฟไหม้นะครับเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ ชั้นบนก็คือไหม้หมดเลยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของบ้านด้วยครับผมนะสู้ๆครับผมขอบคุณมากครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วตอนนี้ก็ รถหินทรายก็เข้ามานะครับ พอ คันนี้จากห้วยราชครับผม ศิษย์หลวงปู่แก้วจากห้วยราช อ๋อ
เดินหน้าอีกเดินหน้า
เดินหน้าหน่อยลูกพี่ จะนับ ตอนนี้ก็ ให้รถเขาได้ทำการ เอาสินค้าลงนะครับให้หมดนะครับก็ยังไง คลิปนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับผมติดตามกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ